ไอ้ปื้มร้องไห้เลยอ่ะ
ไม่ไหวเลย
ร้องไห้เลย
อ่าไว้
ถือว่าเราโชคดีจังเลยได้แม่บ้านทีมเนี้ยนะไม่เคยมีใครมากราบขนาดนี้นี่คือครั้งแรกของชีวิตรู้สึกแก่ขึ้นมาทันที
พวกเธอสองคนพี่น้องจะไปไหนกัน
ไปซื้อดอกไม้ค่ะ
ซื้อไปทำอะไรอ่ะ
ไหว้คุณปื้มกับคุณแมนค่ะ
โล ใช่อยู่ เออไป
บ๊ายบาย
คุณแม่คะ
ไหว้
เฮ้ยแม่บ้านไฮโซติดไมค์มาเลยว่ะ
จะไหว้ค่ะ
จะไหว้เหรอ
ไหว้ไหว้เนื่องในโอกาสอะไรคะ
โอ้
ภาษาพม่าเรียกว่าตะดิน
ปอดินจั่ว
ตะดินจั่วค่ะ
ถ้าเดี๋ยวนี้ใช่ไหมถ้าเวลานี้ก็ที่บ้านหนูก็ใส่บาตรแล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่แบบนี้ค่ะ
เอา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  อยากเอาอยากเอาฉัน
อ๋อเป็นวันของ
แล้วก็
อยาก
ประเทศพม่า
ไหว้พ่อแม่แล้วก็ไหว้น้าแบบนี้
อยากเอาฉัน
คล้ายๆคล้ายๆประเพณีนะ
ไหว้ผู้ใหญ่ไหว้พ่อไหว้แม่
ใช่
โอ้โหพี่เป็นผู้ใหญ่ให้เลยอ่ะ
เดี๋ยวนึง
อ่าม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 าเอาไงว่ายังไงอ่ะทำดูลองดู
ไหว้ถ้ายังไงก็ต้องให้ดอกไม้จันทร์
อยาก อยากกินไอติมผี
โอ้
ไหว้เฉยๆไม่ต้องกราบนะไหว้พอ
เอา
อ่ะมามามาลูกมา
โอ๊ย
โอ้ยกราบเลยเหรอ
ทำไมกราบอ่ะ
อยาก
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
ให้มีความสุขนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมประสบความสำเร็จนะ
ไม่ทำไม่กับทำ
อยากสร้างบ้านก็ขอให้มีบ้านเร็วๆ
ไม่ ไม่ให้
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ถ้าเจ็บป่วยก็ขอให้เจอหนทางรักษา
ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็คุยกันได้คุยกับพี่ได้ทุกเรื่องแล้วก็ขอให้อยู่ที่นี่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
ใช่ ขออยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วกัน จ้า ดีใจมากเลย รู้สึกรู้สึกดีไงไม่รู้ รู้สึกดีไงไม่รู้โอ้รู้สึกว่าแบบ โอ้เข้าใจความรู้สึกแล้วอะตอนที่เราไปกราบพ่อแล้วพ่อเรารู้สึกยังไงรู้สึกว่าโอ้
พี่ออมอยู่ฝั่งอันนี้คนนี้หน่อย
โอ้ดีว่ะ
ฝากฝากฝาก
ไอ้ปื้มร้องไห้เลยอ่ะ
ไม่ไหวเลย
ร้องไห้เลย
อ่าไว้
เมื่อคืนที่แม่โทรมาแม่บอกว่าเราได้เงินเดือนใช่ไหมคะหนูให้ดูแม่บอกว่าก็ต้องขอบคุณไหว้เจ้านายหรือยังก็บอกว่าต้องไหว้เจ้านายด้วยนะก็ให้เราเงินเดือนแล้วก็ให้กินข้าวให้ที่อยู่
อ่าฮะ
ก็ต้องขอบคุณเขา
อ๋อเออดีว่ะ
แล้วถ้าอยู่บ้านก็ไหว้พ่อกับแม่ไหมคะ
พ่อแม่ไหว้ทุกปีแบบนี้
มันก็รู้สึกดี อิ่มใจเนี่ยรู้สึกอิ่มใจ
ค่ะ
นี่พอเขามาไหว้เราเรารู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยได้แม่บ้านทีมเนี่ยนะ
แล้วก็เออมีคนถามว่าทำไมถึงต้องจ้างต่างชาติด้วยในเมื่อคนไทยก็มีเยอะเดี๋ยวเราทำคลิปตอบใน
ฝนอันนึงพี่ มองอันนึง
ได้
มองอันนึง
ถ้าใครอยากรู้
มองอันนึง
นี่เป็นความรู้สึกครั้งแรกนะไม่เคยมีใครมากราบขนาดนี้นี่คือครั้งแรกของชีวิตรู้สึกแก่ขึ้นมาทันที
เป็นสีสอง
เนี่ยอย่างวันนี้เพิ่งรู้สึกเพิ่งโชคดีแล้วก็แบบมีบุญที่แบบมีเขาอ่ะ
เออ